เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาในเบรกนี้ก็เป็นเบรกสุดท้ายแล้วด้วยนะฮะเดินทางมาในเบรกสุดท้าย
ไวจัง
โอ้ไวมากๆเลยทีเดียวดูจากนาฬิกาแล้วนะฮะก็ค่อยๆเดินไปนะแต่เผลอไปดูอีกทีนึงอ้าวใกล้จะเลิกแล้วนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าใครที่ติดตามชมรายการของเราอยู่นะฮะกับรายการมหาศาสตร์ผ่านทางช่อง
ค่ะ ใช่
Share ที วีครับคุณสามารถที่จะโทรเข้ามาตรวจดวงชะตาในรายการของเราแบบสดๆได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด นะฮะแล้วก็ เอส เอ็ม เอส นะครับก็สามารถที่จะส่งกันเข้ามาได้นะฮะอย่างสมมุติว่าใครที่อาจจะโทรมาแล้วบอกว่าสาย
ค่ะ ติดยาก
ใช่สายซ้อนสายพันกันนะฮะส่งเป็น
อือฮึ
เอส เอ็ม เอส มาก็ได้นะครับเราก็จะพยายามตรวจให้ทุกๆคนให้ครบแล้วกันในทุกๆวันนะครับก็พิมพ์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วส่งมาที่
ค่ะ ค่ะ
สี่ สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หก ครับมาตอนนี้มี เอส เอ็ม เอส จากคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะ
ค่ะ
ชื่อคุณวราพรนะฮะเกิดวันพุธที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะฮะเกิดปีระกานะครับบอกว่าโชคลาภงวดนี้จะได้หรือเปล่า
อืม ตอนนี้ว่าถามถึงนะคะ ในดวงนี้เนาะ
อืม
บอกว่าในดวงของคุณน่ะ จะได้ลาภจากการงาน ได้ลาภจากคู่มากกว่า
อืม
ลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยนะคะ มันจะน้อยแล้วนะ
อืม
จะ คือว่าใน ในตั้งแต่วันที่ สิบ เป็นต้นไปนะคะสิบ
อืม
สิบ จนถึง สิบแปด เดือนเนี่ยค่ะ
อา
ลาภเนี่ยมันจะมีก็มีนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะคะ นะคะ อย่าไปเสี่ยงโชคมาก
อืม ครับ
ต้องระมัดระวัง เพราะว่าในดวงของคุณน่ะมันได้จากการงานมากกว่านะตอนเนี้ย
อืม
นะคะ
ก็ตั้งใจทำงานดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับก็เรื่องเสี่ยงดวงก็เอาได้เล่นได้
ค่ะ นิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ อย่าไป อย่าไปคาดหวังมากนะคะค่ะค่ะ
<laughs> อย่าไปคาดหวังได้นะฮะอ่ะโอเคอ๋อวันนี้ก็วันที่สิบสี่ละสิบห้า
ใช
สิบห่กอีกอีกสองวัน
<chuckles>
<laughs> ถึงว่าคุณผู้ชมส่ง เอส เอ็ม เอส มาเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนี่เยอะมากๆเลยทีเดียวนะฮะมาต่อกันที่อีกหนึ่งท่านละกันนะครับเอาคนไหนดีครับ
ค่ะ ค่ะ ไหนก็ได้ค่ะ
เอาอ่ะคนคนนี้ละกันฮะคุณสมบัตินะฮะเกิดวันที่สิบเจ็ดเมษายนปีสองพันห้าร้อยเก้านะครับเกิดแล้วก็เกิดวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แฟนบอกดวงของแฟนมาด้วยนะฮะเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะฮะแล้วก็จะได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าสำหรับคนนี้ใช่เนื้อคู่หรือเปล่าครับ
ค่ะ อืมตอนนี้บอกว่า ณ ตอนเนี้ยนะคะ ในเรื่องของความรักอะของคุณมันก็ยังไปได้ดีนะ ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนี่คะ
อืม อืม
นะคะ บอกว่าถามว่าอยู่กันได้ไหม อยู่กันได้ค่ะ
อืมแล้วเขาบอกว่าจะใช่เนื้อคู่หรือเปล่าฮะ
นะคะ อ่า ถามว่าจะใช่เนื้อคู่ไหม อันนี้ต้องผูกดวงโดยละเอียดเนาะต้องบอกวันเดือนปีเกิด
อืม ครับ
ต้องโทรเข้าไปผูกดวงโดยละเอียดเนี่ย ถึงจะเห็นชัดเจนนะ
อืม ครับ
ค่ะ
คืออันนี้คือเราก็ดูให้คร่าวๆได้นะฮะว่าความรัก
ใช่ค่ะ คือณตอนนี้ค่ะของคุณน่ะ ปัญหาเรื่องความรักอะไม่ได้มีอะไรนะคะ
ครับ
ไม่ได้มีอึดอัดหนักใจอะไรหรอกค่ะ
อืม
นะคะ
แต่ถ้าจะให้ลงลึกว่าเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่าเนี่ยต้องโทรเข้ามาผูกดวงกันแล้วกันนะฮะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ โทรเข้ามาผูกดวงก็โทรเข้าไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า หก เก้า ล็อกคิว
ครับ
นะคะ ก็ดวงหนึ่งค่าครูก็ สามร้อย บาทต่อหนึ่งท่าน
อืมอ่ะยังไงก็โทรกันเข้ามาได้แล้วกันนะฮะเบอร์เดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้เรื่อยๆตลอดทั้งรายการแล้วกันนะครับมาตอนนี้รับสายกันเลยครับสวัสดีครับ
นะคะ ค่ะ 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 ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ชื่อคุณอะไรครับ
ดารุณีค่ะ
เอ่อ รบกวนพูดดังกว่านี้นิดหนึ่งได้ไหมครับ
ชื่อคุณดารุณีค่ะ
ดารุณีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ คุณดารุณีติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ
ชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมินะครับ
ค่ะ
ครับ ติดตามชมนานหรือยังครับ
ก็โทรมาหลายครั้งแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่งจะโทรติดอะค่ะ
อ๋อ <laughs> วันนี้ดวงดีอาจจะเป็นโชคของคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวค่ะแล้วก็การเงินค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
อืม อยากทราบวันเดือนปีเกิดครับ
วันอังคารที่สิบเอ็ดค่ะ
ครับ เดือนอะไรครับ
ตุลาค่ะ
อืม ปีพศครับ
อังคาร
สองห้าสามหนึ่งค่ะ
สองห้าสามหนึ่ง ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อ โอเคครับอายุ
อายุยี่สิบสี่
ค่ะ
ครับ อยากทราบเกี่ยวกับครอบครัวใช่ไหมครับ
นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้บอกว่าในเรื่องของของความรักกันเนาะ
อืม
บอกว่าของคุณในช่วงนี้จะค่อนค่อนข้างจะห่างๆกับคู่สักหน่อยเนาะ
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นไหม
ค่ะ เป็นค่ะ
เนาะ แต่นี้บอกว่าสักระยะหนึ่งค่ะ สักช่วงหนึ่งเนาะ เขาเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่ายังไงคะเนี่ย เพราะว่าดาวมันเป็นเรื่องงานเข้ามาถึงด้วยอ่ะ
อ๋อคือตอนนี้คืออยู่จังหวัดชัยภูมินี่ก็คือมาอยู่เป็นเพื่อนหลานนะคะ
อ๋อ ถึงว่าเพราะว่าในดวงของคุณ
อืม
คุณเนี่ยคือห่างๆจากคู่ไงนะคะ เดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้นเนาะ
ค่ะเราเพราะว่าตอนนี้แฟนอยู่เป็นทหารอยู่อะค่ะ
อ๋อนั่นน่ะ
อืม
เห็นไหม ถึงว่าห่างกันไง
<chuckles> ครับ <chuckles> ได้เจอกันบ่อยไหมครับ
ค่ะ ก็ยังไม่ได้เจอแล้วค่ะว่าจะไป
<laughs> นานค่ะนาน
อืม
เจอตอนสิ้นเดือนเนี้ยค่ะ
นานแล้ว ค่ะ
อืม
ก็ความรักก็ไม่มีอะไรนะคะ
ไม่ได้เจอนานแล้ว
ของคุณนะ ในเรื่องของความรักเรื่องของคู่เนี่ยก็ยังรักกันกลมเกลียวดี แต่เพียงแต่ว่า
ห่างกันนิดหนึ่ง
ห่างกันด้วยเรื่องของงาน
อืม
นะคะ
ค่ะเพราะว่าแฟนทำงานอยู่หลายจังหวัดอะค่ะหลาย
ครับ
นั่นน่ะจ้ะเพราะว่าเดินทางตลอด
เขาจะไปเป็นทหาร
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม อยากทราบเรื่องอะไรไหมครับ
การเงิน แต่นี้ว่าในเรื่องการเงินในช่วงนี้ก็เงินทองค่อนข้างจะอึดอัดเหมือนกันเนาะคุณเนาะ
ค่ะ
ของคุณนี่ในช่วงนี้ได้ได้ใช้เงินก้อนใหญ่ไปแล้วหรือยังเอ่ย
ยังค่ะ
อืมก็เพราะว่าในดวงของคุณนะมันมันมีเกณฑ์เขาเรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะทำอะไรเข้ามาแบบปรับปรับใช้เงินใช้ทองไงนะคะตอนนี้บอกว่าของคุณน่ะรออีกสักระยะหนึ่งนะหลังจากวันที่เนี่ยมันเริ่มเริ่มประมาณสักเดือนหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
การเงินก็จะคล่องตัวมากกว่านี้เนาะประมาณสักหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เดือนเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ก็โทรเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว อาจจะเป็นความรักที่คือความรักเนี่ย
ค่ะ
ก็คือยังรักกันดีนะครับ
รักกันดีค่ะไม่มีอะไรค่ะ
อืม แต่ก็มีอุปสรรคในเรื่องของงานนิดหนึ่งครับโอเคครับ
ด้วยหน้าที่ค่ะด้วยหน้าที่นะคะ
อะ ยังไงแล้วใครที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของความรัก หน้าที่การงาน ก็สามารถโทรเข้ามาตรวจดวงชะตากันได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด นะฮะ รวมไปถึงครับ ก็สามารถตรวจดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์น้องได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผูกดวงกันได้ที่
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า หก เก้า ครับ มารับสายกันต่อเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
พงศธรครับ
คุณพงศธรเคยโทรมาหรือเปล่าครับ
ยังไม่เคยครับ
อ๋อยังใช่ไหม <chuckles> โอเคอ่าติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ
เชียงรายครับ
เชียงรายหนาวหรือยังครับ
ก็หนาวอะครับ
หนาวเอ่อหมายหมายถึงหนาวตอนอ่าตอนเช้าแล้วตอนนี้หนาวไหมฮะ
ค่ะ ตอนเช้า
<chuckles>
<chuckles>
ตอนนี้ร้อนแล้วครับ <chuckles>
เหรอ <chuckles> โอเคครับติดตามชมนานหรือยังครับ
ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
ค่ะ
อืมโทรติดยากไหมครับ
ยาก ครับ
ยากก็วันนี้โทรมาวันแรกด้วย
ครับผม
อ๋อโอเคครับอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
เรื่องการเรียนต่อครับ
การเรียนต่อครับ
ได้ค่ะ เกิดวันอะไรจ๊ะ
วันจันทร์ครับ
ค่ะ
อืม
สิบเจ็ด ตุลาครับ
ครับ
สิบเจ็ดตุลา
สอง
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
สิบแปด ครับ
อายุ สิบแปด
อืม
ตอนนี้ว่าในปีเนี้ยเนาะ อึดอัด อึด อึดอัดมากเลยเนาะ อยาก
อึดอัดมากครับ
อึดอัดมากเลยเนาะ ในปีเนี้ยไม่ว่าจะเป็นกับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือว่าในเรื่องของการเรียนมันก็จะของคุณน่ะนะคะ ถ้าจะเริ่มในเรื่องของการเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะไปเด่นเนี่ยหลังจากมิถุนา เอ้ย พฤษภาไปแล้ว
อืม
พฤษภาที่จะถึงปีหน้าเนี่ย
อืม
นะจ๊ะ
ครับ
จะดีขึ้นกว่านี้เนาะ อดทนสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
นะคะ
แล้วควรเรียนด้าน ไอ้ ด้านไหนจะเหมาะอะครับ
ตอนนี้บอกว่าในดวงของคุณนะคุณก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียนสายช่างหรือเปล่าเนี่ย
ม. สายวิทย์คณิตครับ
อ่า นั่นแหละค่ะ
อ๋อ
ดีค่ะเนี่ย เนี่ยแหละ เพราะว่าใน ในดวงของคุณนะดาวของคุณเนี่ยมันเป็นในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับงานสายช่าง สายวิศวะ
อืม
สายอะไรพวกเนี้ย จะเด่นหมดเลยนะคะ
อืม
แต่นี้ว่าของคุณรอจังหวะสักนิดนึงนะคะ
ครับ
ช่วงเนี้ยเรียนก็ไม่ค่อยจะเข้าใจด้วยรู้สึกว่ามันยากจังเลยเป็นไหม
ครับผม เป็น ครับ
เนาะเหมือนเรียนมันไม่ไม่เข้าหัวเนาะ
อืม
ประมาณสักสองปีมาแล้วนะ
ครับผม
เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะดีละ
เพราะว่า เพราะว่าเริ่ม ตอนนี้คือแม่อยากให้ไปด้านภาษาอะครับ
อืม อืมอืม
ก็
อ๋อ
อืม
คือเข้าใจมากกว่าวิทย์คณิต
อืม
จ้ะจ้ะ
ครับผม
จ้ะ
แล้วตัวเราอะครับ
อืม
ครับผม
แล้วตัวเราอะครับ
ก็ ภาษาครับ
อ๋อคือคือ
คือตอนนี้อยาก เอ๊ย คือในหัวมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับธุรกิจการบินครับ คืออันไหน
อ๋อ
อืม
น่าจะโอเคอะครับ
อืมอืมแต่นี้บอกบอกว่าของคุณน่ะมันจะมีปัญหาแค่ช่วงหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวพอพ้นไปมันก็จะค่อยๆดีขึ้นกว่านี้แหละนะคะ
อืม
อ๋อ
ของคุณนี่เรียนไกลบ้านด้วยใช่ไหม
ไกลครับ ก็ตอนนี้
อืม
อือ ได้นครนายกอะครับ
อืมนั่นแหละเพราะว่าในดวงเขาต้องเรียนแบบข้ามจังหวัดอะนะฮะ
อืม อืม ครับ
แล้ว
ไกลบ้านหน่อย
สุขภาพคนในครอบครัวเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้บอกว่าสุขภาพของในครอบครัวเป็นยังไงเนาะบอกว่าเป็นเป็นที่คุณพ่อยังอยู่ไหมฮะคุณพ่อ
คุณพ่อหย่าร้างกับแม่ครับ
อ่าตอนนี้บอกว่าในในในเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่อะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ
อืม
ครับผม
จะเป็นทางทางญาติผู้ใหญ่ของคุณมากกว่าเนี่ยคุณแม่ก็มีปัญหานะฮะ
ครับ
สุขภาพนิดหน่อยอะฮะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนโรคเก่าๆมันวนกลับมาน่ะ
ครับ
นะ บอกว่ายังไงก็ให้ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆไปได้เนาะอีกนิดเดียวเอง
ครับ
เนาะ
ครับผม
จ้าขอให้โชคดีนะคะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จริงๆคือน้องเขาอะยังไงก็สมองดีนะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ที่เข้ามามันรู้สึกมันเป็นเรื่องยากๆสำหรับเด็กไง
อืม อ๋
สำหรับน้องเขานะคะ
อ อืม แต่ก็เดือน
เดี๋ยวก็ผ่านไปได้แน่นอน
ประมาณเดือนพฤษภาคม
พฤษภานี่เองค่ะนะคะ
อืม ก็เดี๋ยวก็จะมีการประ ประกาศด้วยเกี่ยวกับเรื่อง Admission
ใช่ ถูกต้องค่ะ
อืม โอเค ยังไงก็ขอให้น้องโชคดีแล้วกันนะครับมา
ค่ะ ค่ะโชคดีค่ะ <chuckles> ค่ะ
รับสายกันต่อเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ชื่อคุณอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
สุพจน์เทศนาครับ
คุณสุพจน์นะครับ
ค่ะ
อยู่จังหวัดกาญจนบุรี
ครับอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ค่ะ
อยากจะทราบเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย
ได้ค่ะเกิดวันอะไรคะ
อืมครับ
เกิดวันศุกร์วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองสี่เจ็ดหก
สอง
ยี่สิบวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ธันวาสองสี่เจ็ดหก้นะคะอายุ
โอ
ครับครับ
มากแล้วเนาะ
อืม ดูรายการของเรานานหรือยังครับ
เจ็ดสิบเก้า
เพิ่งจะเปิดเจอเนี่ยนะครับ
เจ็ดสิบเก้าตอนนี้ถ้าถามถึงสุขภาพโอ้โหสุขภาพนี่เป็นที่
อ๋อ
เต็มที่
โอ้โหหลายอย่างนะคะระบบเลือดระบบกระดูกก็มีปัญหาตอนนี้บอกว่าคือด้วยด้วยวัยด้วยอะนะคะด้วยวัยด้วยแล้วตอนนี้บอกว่าก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องความดันเนี่ยที่เป็นอยู่เป็นประจำ
อืม อืม
ครับ
นะคะเป็นไหมคะ
ความดันเคยเป็นอยู่ครั้งแต่ตอนนี้ก็มาปกติแล้ว
ค่ะ ค่ะตอนนี้บอกว่าในดวงอะค่ะคือถามว่าสุขภาพเนี่ยเข้ามาเนี่ยตั้งแต่ในช่วงของสามปีมาเนี่ยนะคะ
อืม
ครับ
สามปีมันเนี่ยค่ะรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
นะคะ
เพราะตอนนี้ผมสังเกตดูว่ามันมันทรงกระสุดทรงกระสุดทรงกระสุดเรื่อยมาเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าในในดวงคือสามปีมันเป็นในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเก่าๆมันวนกลับมานะคะ
อืม
ครับ
นะคะก็ต้องต้องดูแลสุขภาพเนาะเพราะว่าอีกอย่างคืออายุอายุของ
ครับ คุณลุง
อายุของคุณลุงเยอะมากด้วยเนาะต้องเจ็ดสิบกว่าแต่
อืม
ครับ
น้ำเสียงนี่ยังใสอยู่เลยนะ
ครับ
อืม
ครับก็
ค่ะดูแลสุขภาพดีเนาะ
เลขเลขแปดเห็นลำไร
ค่ะ
เลขแปดเห็นลำไรลำไรอยู่แล้ว
ครับ
อื
อืม
ม <chuckles> ถือว่าถือว่าดีค่ะ
และจะ
ครับ
จะมีวิธีแก้ยังไงบ้าง
ตอนนี้บอกว่าของของของคุณลุงอะนะคะเวลาที่เวลาที่รู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยดีนะคะหาพระทองเหลืองประจำวันอาทิตย์น่ะสักหนึ่งองค์
ครับ
อืม
นะคะแล้วใส่บาตรตอนเช้าพร้อมยา
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะใส่วันอาทิตย์เลยนะคะ
อ๋อเอาพระวันอาทิตย์ไม่ใช่วันศุกร์นะ
ใช่ค่ะเอาวันอาทิตย์ค่ะ
อืม
นะคะ
เอา
องค์หนึ่งแล้วก็ใส่บาตรนะคะพร้อมยารักษาโรคแล้วก็อธิษฐานจิตเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอย่างเดียวเลยค่ะ
เอาวันอาทิตย์
ครับ
นะคะ
อ๋อ ครับ
ครับ
ก็
ค่ะ
ขอขอบพระคุณมาก
คร
ค่ะขอบพระ
ครับ
ับ
คุณมากค่ะ
ขอให้สุขภาพ
ขอให้
สวัสดีค่ะ
แข็งแรงนะครับ
อ่า
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
อะไรขอให้ทุกทั้งสองท่านจงมีแต่ความ
ค่ะ
โอ
ก้าวหน้าตลอ้ดไป
สาธุ
สาธุครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับอืม
ครับสวัสดีครับ
ครับอืม
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นพรจากผู้ใหญ่
ค่ะ
ครับก็อย่างงี้
อันนี้บอกว่าคุณตาเนี่ย คุณลุงเนี่ยเป็นคนใจดีค่ะหน้าตาอิ่มๆ
อืม อืม
นะคะเป็นคนที่จริงๆบอกสุขภาพจิตใจค่อนข้างจะดีมาก ไม่ค่อยเป็นอะไรหรอกแต่ว่าเพิ่งจะมาเป็นเพราะว่าสามปีนะคะ
อืม อืม
สามปีนี้เท่านั้นนะ ค่ะ
อืม โอ้โฮ เมื่อกี้คุณลุงก็บอก บอกด้วยว่า แปดสิบ รำไร โอ้โฮ ก็ โอ้โฮ
เห็นเลขแปดลำไรใช่ไหมคะหรือว่าแปดสิบลำไรอ๋อ
เออใช่ครับ แปด น่าจะ แปดสิบ
ค่ะ <laughs> อายุเยอะแล้วค่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็ เอ่อครับ โอเคครับ มาดู เอส เอ็ม เอส กันบ้างดีกว่านะครับ โอ้ เอส เอ็ม เอส วันนี้เยอะมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
มาดูคุณสำราญนะครับ
สำราญ
คุณสำราญเกิดวันที่ เอ่อยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
เมษายน เกิดวันศุกร์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะฮะ บอกเวลาเกิดมาด้วยตอน สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้า นาทีนะฮะ อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องการเงินโชคลาภ แล้วก็เรื่องสุขภาพครับ
จ้ะ ตอนนี้บอกว่าในเรื่องของการเงินการทองนะคะ ในปีนี้การเงินการทองของคุณน่ะ ก็ยัง ยัง ยังไปได้นะ จะบอกว่าอึดอัดขัดข้องไหม คือการเงินน่ะมันเข้ามาไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่
อืม
ถ้าทำธุรกิจการค้ามันก็จะดีมั่งเสียบ้างอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ายัง
อืม
ยังไงก็ต้องทายว่ายังไงก็ยังไปได้อยู่นะคะ
อืม
ยังเขาเรียกว่าเงินเนี่ยได้จากคู่เป็นหลัก
ครับ
ว่างั้นเถอะเนาะ
อืมครับ
ค่ะ ในเรื่องของสุขภาพอะของคุณน่ะ ปีนี้จะบอกว่าคุณป่วยไหมเนี่ย มัน มันเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับกระดูก
อืม
นะคะ ปวด ปวดแข้งปวดขาปวดหลัง
ครับ
นะคะ จะเป็นตรงนี้มากกว่า แต่นี้ว่ามัน มันถามว่าจะเป็นไปนานไหม เป็นไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
เป็นไปประมาณสักสองปีเนี้ย เขาให้หมั่นดูแลเรื่องนี้สักนิดหนึ่งบำรุงต้องบำรุงร่างกายสักหน่อย
อืม อืม
นะคะ เพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่าดาวเข้ามาทับปั๊บเนี่ยมันมี มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกทันทีเลย
อืม
อืมนะคะดูแลสักหน่อยเนาะ
ครับยังไงก็ช่วงนี้คุณสำราญก็ดูแลตัวเองนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
มาต่ออีก เอส เอ็ม เอส เลยแล้วกันนะฮะ คุณจอยนะฮะ เกิดวันที่
ค่ะ
เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะฮะ เกิดวันจันทร์นะครับ ความรักตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จ้ะ ตอนนี้บอกว่าความรักก็เช่นกันเนาะในดวงเนี้ยบอกว่าความรักของคุณนะค่อนข้างจะห่างๆกันสักนิดนึง
อืม
ต่อว่าตัวอยู่ใกล้แต่ก็จะห่างไม่ ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้วุ่นวายด้วยเรื่องของงานเข้ามานะคะ
ครับ
เป็น เป็นกระทั่งว่าในเรื่องของคู่ครองเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางอยู่บ่อยๆนะคะ
อืม
แต่ว่าในเรื่องของความรักก็ยังเหมือนเดิมค่ะนะคะ
ครับ
ไม่มีอะไรทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจหรอกค่ะ
อืม
นะคะ
ก็จะมีหน้าที่การงานเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ
ใช่ มีเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่าเลยทำให้ค่อนข้างจะห่างเหินกันสักนิดนึง
อืม
นะคะ
ครับ มา อะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมารับสายกันบ้างดีกว่านะฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ชื่อคุณอะไรครับ
เอ่อชื่อกาญจนีค่ะ
กาญสินีนะครับ
ค่ะ
ครับ ติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ
จังหวัดปัตตานีค่ะ
ปัตตานีนะครับ
ค่ะ
ครับ ดูมานานหรือยังครับ
ดูทุกวันนะคะ
อ๋อ แล้วโทรมาวันนี้วันแรกเหรอครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อ ติดยากไหมครับ
ยากเหมือนกันนะคะ
ยาก <chuckles> คือตัดสินใจโทรมาวันนี้หรือว่าโทรมาหลายวันแล้วมันไม่ติดหรือว่าไงครับ
ค่ะ โทรหลายครั้งไม่ไม่ติดอะค่ะเป็นเดือนแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ
ค่ะ
อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ค่ะ คืออยากทราบว่าคือตอนนี้ว่าดวงเป็นยังไงอะค่ะคือว่าทำอะไรไม่จับอะไรทำอะไรมันไม่ดีไปหมดเลยแล้วก็แบบ
อ่าเดี๋ยวขอ
อืม
มีเรื่อง
วันเดือนปีเกิดเลยค่ะ เกิดวันอะไรคะ
เออเกิดวันที่ยี่สิบห้าค่ะเม
ครับ
เมษาแล้วก็พศสองห้าศูนย์ห้า
ค่ะ
ครับ
วันพุธอะค่ะ
สอง ปีขานนะปีขานวันพุธนะคะ
วันพุธ ครับ
ค่ะ
อายุเท่าไรนะครับ
ตอนนี้ห้าสิบย่างห้าสิบเอ็ดค่ะ
ห้าสิบ ย่าง ห้าสิบเอ็ด
ค่ะตอนนี้บอกว่าของ
นะครับ
ของ ของคุณพี่เนี่ย ของคุณพี่เนี่ย จะ จะบอกว่าการเงินการทองของคุณพี่ไม่ ไม่ค่อยดี คือเขาเรียกว่า มีเข้ามาเนี่ยไม่ได้ขาดหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยไปจ่ายกับ กับบริวารน่ะ ลูกหลานอะไรเงี้ย ค่อนข้างเยอะอะในเรื่องการเรียนน่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นเนาะ ตอนนี้บอกว่าการเงินการทองของคุณทำการค้าใช่ไหมคะ ค้าขาย
อืมตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วค่ะ
เป็นเป็นได้เงินจากคู่เหรอคะ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้บอกว่าในดวงเนี่ยดาวมันไป
อืม
ไปถึงเรื่องบุตรอะนะคะ ใช้จ่ายเงินทองไปกับบุตรค่อนข้างมากหน่อยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่ว่าของคุณน่ะยังไงปี ปีนี้นะคะ ยังไงก็จะต้องดีขึ้นแน่นอนค่ะนะคะ ในเรื่องการเงินการทองเนาะ ยังไม่ต้องอึดอัดไปนะคะ
มันแบบว่าที่เป็นหนี้เป็นหนี้อยู่ทุกวันเนี่ยมันจะจะ
มันเป็นเป็นจริงๆบอกว่าเป็นหนี้มานานนะ มันเป็น เป็นเงิน เงินที่สะดุดมานานหลายปีแล้วแหละ ของคุณน่ะนะคะ
ค่ะ
หลายปีแล้ว เพราะว่าดาวมันเข้ามา
มันจะแก้ได้ไหมคะอาจารย์
ตอนนี้บอกว่าวิธีการแก้เนี่ยมันต้องเห็นดวงของคุณจริงๆเลยเนาะ
อืม
เอาไว้ยังไงไว้ผูกดวงกันโดยละเอียดนะคะ
ค่ะ
จะได้หาว่ามัน มันเสียด้วยเรื่องอะไร แล้วมีหนทางไหม
ครับ
อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์แปด
ค่ะ
หนึ่ง หก หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
หก ห้าหกเก้านะครับ
ช่วงนี้พอจะมีโชคลาภไหมคะอาจารย์
อ่าตอนนี้บอกว่าลาภลอยเนี่ย ลาภลอยไม่ค่อยมีนะ
ค่ะ
ลาภลอยไม่ค่อยมี มีแต่ มีแต่ได้จากคู่เหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม
อืมค่ะค่ะค่ะ
นะคะ ถ้าเสี่ยงโชคอะไรเงี้ยต้องน้อยๆลงหน่อยนะคะ
<chuckles>
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
อะ ตอนนี้นะครับ เวลายังเหลือนะครับ เดี๋ยวเราดู เอส เอ็ม เอส กันต่อนะครับ คุณมณีนุชนะครับ เกิดวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ก็ เอ่อ อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แล้วก็การงานที่เป็นอยู่
เกิดวันอะไรนะคะเนี่ย
อืม อันนี้ไม่ได้บอกใช่ครับ
ไม่ได้แจ้งมาเนาะ เกิดเดือนสิงหา
อืม
แต่นี้บอกว่าในเรื่องของในปีนี้แล้วกันนะคะ ในปีนี้ของคุณน่ะ ในเรื่องการเงินการงานเนี่ย มันก็ยัง ยัง ยังเป็นเรื่องราวที่ดีๆอยู่แหละ ว่างั้นเถอะเนาะ
ครับ
จะบอกว่าการเงินการทองคุณอึดอัดมากไหมเนี่ยณณตอนนี้นะคะยังไปได้ดียังไม่ถึงกับติดขัดเลยทีเดียวแต่ในช่วงของปีหน้าเนี่ย
อืม ครับ
คุณต้องวางแผนให้รอบคอบมากขึ้นเนาะ
อืม
พอเข้าสู่ยี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ยมันจะเป็นปีที่อุปสรรคมันจะวนเข้ามาเหมือนกัน
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรอบคอบมากขึ้นแต่ณตอนนี้ยังมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณอยู่ค่ะ
อืม
นะคะ
อะยังไงก็ดูเป็นคร่าว
จ้ะ
ๆ นะครับ เพราะว่านี้ไม่ได้ระบุเป็นวันมาครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ยังไงก็ใครที่ติดตามชมรายการของเราอยู่นะครับ ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาพิมพ์วันมาให้ด้วยแล้วกันเนาะโอเคครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มาเดี๋ยวรับสายกันต่อนะครับ สวัสดีครับ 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 ได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ ชื่อคุณอะไรครับ
ค่ะ
เออชื่อจิรนุชค่ะ
คุณจิรนุชนะครับ ติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ
ลำปางค่ะ
ลำปางหนาวหรือยังเอ่ย
หนาวแล้วจ้ะ
ครับดูติด
<chuckles>
อ่า ติดตามชมรายการของเรานานหรือยังครับ
ก็ดูเกือบ <coughs> ทุกวันนะคะแต่ส่วนมากพี่ชายจะเป็นคนเปิดดูค่ะพอดีขายของอยู่อะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วโทรติดยากไหมครับ
มากเลยค่ะ
มา <chuckles> ครับ
<chuckles>
อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับวันนี้
เอ่อดูเรื่องเอ่อการเงินนะคะพอดีค้าขายอยู่อะค่ะแล้ว
ได้จ้ะ
อา
ก็โชคลาภ
เกิดวันอะไรจ๊ะ
ครับ
เกิดวันจันทร์ค่ะ
จ้า
ครับ
จ้ะแต่นี้บอกว่าจ้ะแต่นี้บอกว่าวันจันทร์เนาะเอางี้ละกันถ้าถ้าถ้าค้าขายเนี่ยมันจะช้าๆหน่อยเนาะขายของจะเงียบๆนิดนึงแต่ในดวงของคุณคุณมีลาภลอย
วันจันทร์ที่
อืม
นะคะในช่วงในปีนี้คุณจะมีเรื่องราวในเรื่องของลาภผลเข้ามาแบบคาดไม่ถึง
อืม
นะคะมีมีลาภฟุกลาภลาภลอยเยอะอยู่ค่ะปีนี้
ค่ะ
ครับ
อืม
มีบ้างไหมครับ?
<laughs> ยังเลย
ยัง
ยังเลย
อะค่ะ
ยังยังเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบธันวานะสิบธันวาไปสิบแปดเดือนเนี้ยจะมีโชคลาภเข้ามาเรื่อยๆนะคะการเงินการทองของคุณจะคล่องตัวขึ้น
ใช่ไหม <chuckles> อืม อืม ครับ อืม
นะคะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนมีมีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาในทางที่ดีขึ้นกว่าเก่านะคะ
อืม
ของคุณปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะคะเนี่ย
ค่ะ ยี่สิบเก้าอะค่ะ
ยี่สิบเก้าเนาะมันก็จะดีดีกว่าปีที่แล้วอะจ้ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ปีที่แล้วไม่ค่อยดีเนาะปีที่แล้วนี่โหลาภลอยนี่ก็ไม่มีเลยนะประ
<chuckles>
<laughs>
มาณปีกว่าไม่ค่อยมีเลยนะโดนกินตลอด
เออค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะมีละ
ค่ะแต่สุขภาพสุขภาพก็ไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
อ่าถ้าสุขภาพไม่ไม่เป็นไรอะค่ะนะคะสุขภาพแข็งแรงดีแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าท้องไม่ค่อยดีเนาะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
อืมปวดท้องบ่อยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องอาหารการกินสักนิดนึงในช่วงนี้
ครับ
นะจ๊ะ
ค่ะ
ครับ
จ้าจ้ะขอให้
ค่ะ
โอเคนะครับ
โชคดีนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ค่ะขายของดีๆสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
มาตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดู เอส เอ็ม เอส กันบ้างดีกว่าที่ตกค้างไว้นะครับมีคุณน้อยนะครับเกิดวันเสาร์ที่
ค่ะ ค่ะ
เก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ บอกว่างวดนี้จะมีโชคหรือเปล่าครับ แล้วก็ถามเรื่องการเงินในปีหน้าครับ
จ้ะแต่นี้บอกว่าของของคุณน้อยนะคะในปีนี้นะคะตั้งแต่วันที่สิบเป็นต้นไปเนี่ยของคุณจะมีโชคลาภเข้ามาดีนะ
ครับ อืม
การเงินการทองเนี่ยจะคล่องตัวขึ้นนะคะแต่นี้บอกว่าของคุณก็ต้องให้ให้มันเหมือนกับมีโชคอะไรเข้ามาเนี่ยให้รีบทำบุญก่อนเลยนะ
อืมครับ อืม
เขาเรียกว่าทำบุญก่อนที่คุณจะใช้จ่ายเงินทองเนี่ยเหมือนสมมุติว่ามีลาภลอยเข้ามาปุ๊บ
อืม
รีบทำบุญเลยแล้วคุณจะมีเข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดสาย
อืม มันก็ส่งผลนะครับ
นะคะ ส่งผลต่อเลยค่ะนะคะ
ครับ อืม ยังไงก็ช่วงนี้อาจจะมีโชค
จ้ะ จ้ะมีโชคมีโชคค่ะ
ครับ มาอีกหนึ่ง
ปีหน้าก็ดีค่ะปีหน้ายังดีอยู่
ครับ อีกหนึ่งท่านแล้วกันนะครับอีกหนึ่งท่านไม่ได้ระบุชื่อมานะครับ
ค่ะ
แต่บอกเป็นวันมานะครับ เกิดวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ดเมษายน
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับเกิดวันพุธนะครับแล้วก็
ค่ะ จ้ะ
อ๋อ อ๋อ หมายถึงว่าอีกคนหนึ่งเกิดวันพุธที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ
ค่ะ
คือระบุมาว่าอย่างงี้ คือจะเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่าอืม
อ๋อสองคนเนาะแต่นี้บอกว่าในดวงเอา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 ดวงคุณเป็นหลักก่อนดีกว่าเนาะของคุณเขานี่วันอังคารใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
อีกคนหนึ่งวันพุธ
อืม
นะคะแต่นี้บอกว่าในดวงของคุณที่เป็นวันอังคารเนี่ยของผู้หญิงอะนะคะในเรื่องความรักเนี่ยมีเกณฑ์ไหมคือยังไงก็ทายว่าในเรื่องคู่เนี่ยมีความมั่นคงแน่นอนแต่ว่าเพียงแต่ในช่วงนี้เท่านั้น
อืม อืม
นะคะอาจจะมีปัญหางอนกันสักหน่อยหรือมีการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ไม่ได้เลิกลาหรอกค่ะนะคะอาจจะห่างๆกันนิดนึงในเรื่องของความรักมันจะเป็นแค่ช่วงเดียวระยะสั้นเท่านั้น
อืม อืม
นะคะแต่ว่ามีเกณฑ์เนี่ยเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ก็ยังยังยังอยู่ด้วยกัน
อืม
นะคะเป็นคู่กันแหละ
ครับ อา โอเคครับ
อืม
ก็เป็นเอส
จ้ะ
เอ็ม เอส สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ
จ้ะ
โอ้โฮ วันนี้รับสายเยอะมาก ๆ แล้วก็
ค่ะ <chuckles>
เอส เอ็มเอส ก็เยอะมาก ๆ เราก็บอกให้หมดครบทุกคนแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ โอ้โฮ แป๊บเดียวดูจากเวลาแล้วเนี่ยก็บ่ายโมงแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
ยังไงวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการมหาศาสตร์ผ่านทางช่อง
ค่ะ
Share ที วี ทุก ๆ ช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสมอง ดี เอช เอ นั่นเอง ซึ่งผลิตภัณฑ์ ดี เอช เอ นี้นะครับก็นอกเหนือจากจะบำรุงสมองแล้วยังบำรุงในเรื่องของสายตาด้วยใครที่สนใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองครับ ก็สามารถที่จะนำไปรับประทานเองก็ได้
อืม
อาจจะเป็นวัยทำงาน วัยเรียนหรือว่าคนเฒ่าคนแก่นะฮะก็สามารถที่จะรับประทานกันได้ทุกเพศทุกวัยยังไงก็โทรมาสอบถามกันได้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
เอาละฮะคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้นะครับ
ค่ะ
ผ่านทางช่อง Share ที วีนะฮะทุกๆวันอังคารจนถึงวันศุกร์ช่วงเวลาเที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงก็วันนี้วันศุกร์ด้วย ขอให้คุณผู้ชมนะฮะมีความสุขทุกท่านนะฮะแล้วก็
ค่ะขอให้มีความสุขนะคะ
ครับอ่าแล้วก็ใครที่กำลังวางแผนนะฮะว่าจะไปที่ไหนก็ขอให้มีความสุขที่คุณกลับบ้านด้วยแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้นะฮะหมดหน้าที่ของเราทั้งสองคนแล้วนะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะสวัสดีครับ
สมใจทุกเรื่อง <chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ